กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าแบบพกพาขนาด 500 มิลลิลิตร เก็บความร้อนได้ดี มีที่เสียบปลั๊กสองตาในตัว ด้านในทำจากสแตนเลสแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ใช้งานง่ายแค่เติมน้ำให้ถึงระดับบนสุด ตัวเครื่องปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 45 องศา 60 องศา 80 องศา และ 100 องศา สามารถชงกาแฟ ชาเขียว หรือเครื่องดื่มต่างๆ รวมทั้งยังใช้ชงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้อีกด้วย พิกัดสินค้าอยู่ด้านล่างนะคะ